พี่ออยยืนนิ่ง
มายืนนิ่ง ไปปั่นบ้านใหญ่
รีเจนไปหาคนปั่นเครื่อง
ไปหานะไปหาคนปั่นเครื่องเดียวนะ
โอเค โอ้โหเสียงแม่งมาเลย มาแล้วว่ะ
ขอฉากมันๆหน่อย
ตื้อเครื่องตื้อเครื่องตื้อเครื่องไปปั่นบ้านใหญ่ให้หน่อย
เจอไหม
เจอ อ้าวเปิดกล่อง กูอยู่นี่
เอ้า
กูอยู่นี่ไอ้เหี้ยมันอะไรของมันวะน่ะ เอ้า
คลิกขวาด้วยนี่ไง
ขี้ขวากูโดนด้วย
ไปหาคนใกล้ๆใครอ่ะ
ครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้โหหินนี้น่าเกลียดว่ะ
พี่ออยบอกมึงจะยืนดูแลไหน
อ้าว ชิบหายแล้วไม่ได้เอา perk ออกอันนึง
เอาแล้ว เหมือนยังมองอยู่อ๋อไม่มองไม่มอง
กลับมาป่ะเสียงดัง กลับมา ระวังระวังเครื่องระวัง
อยู่กับผม ไม่โดนอีหนู ข้าม
ลืมไปว่าตัวเองไม่ได้ stream แค่จุกละระบายสมันเลยไอ้เฮีย
โอ้ย ยัง โอ้โดนกูจนได้เอ็ดแหม่ม <laughs> โอ้ยกระดูกหักกระดูกหักคุณพระ
มาหากูเหรอวะ
เฮ้ย วิจัดมันดิวิท
กลับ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  มีแทงหลังปะ
มีครับมีครับปล่อยเลยปล่อยเลย ไอ้เหี้ย
เอา
อีกแล้วเหรอไม่เข็ดเหรอตรงเนี้ยไอ้หนู
เก่งลูก
เอ้ยยังอยู่ ไอ้ยังไอ้หนู อยู่ไปก่อน
แทง
อ้าว
หมดยังแทงหมดยัง
ยังน่าจะเอาแหละน่าจะเอาแหละน่าจะเอาแหละ
ไม่ทันละ
ไปละจ้าขอออกจากตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ้พิษระวังรับทีนึงก็ได้ โอเค
ไม่รับ
ได้ละ ตรงนี้ได้อยู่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 อ้าวอย่าทำอย่างนั้น
เรียบร้อย
ไม่นึกว่ามันจะง้างไม่น่าไปรับเลย
เอ้าคุณพระอุตส่าห์หลบ <laughs> อย่าทำกับฉันอย่างนั้นขอร้อง อย่า ขอหมั่นไส้หมั่นไส้ขอเข้าบ้านใหญ่หน่อย
หลุดเหรอหลุดเหรอ
รู้เสร็จ
ไม่หลุดไม่หลุดครับอยู่กับผมอยู่กับผม
อ๋อ
เครื่องนึงอยู่ไหนวะ
หายนะเหมือนหลุดนะ โอเค จะฮิวเลยปะยังไม่ฮิวโอเค
เดี๋ยวฮิวเนี่ย
วิ่ง
พี่นาวเครื่องหน้าเครื่องหน้า
เรื่องขอคะแนนปั่น
ไปหาประตูไปหาประตู
แผลประตูอยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตู
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเค ขอคะแนนปั่นหน่อยใช่หรอก อ่ะออยเปิดดิออย
มันมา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 มันเอ้ยมันเข้าไปในบ้านเล็กบ้านเล็ก
เฮ้ย อยู่กู ทิ้งไม้หนู ทิ้งไม้หนู
พี่นาวลากออกไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
ลากอยู่
ตก
ดูพี่อยู่อ่ะ
เสร็จยังวิ
อยู่พี่อ่ะ
ทำไมเหมือนกลับมาหากูวะ
อ้าวไม่มี VP ไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
เปิดประตูได้แล้ว
พี่นาวพี่นาวพี่นาวมาเลยพี่นาวมาเลยพี่นาวมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
พี่นาวมาเลย
อยู่กับพี่อยู่ ไปประตูป่ะน่ะโดนประตูป่ะน่ะ
ไปประตูไปประตูมาประตูมาประตู
ล่างไปเข้าไปข้างในล่างไปข้างในล่างไปข้างใน
ไปพี่นาว
อยู่กับพี่อยู่
มา มา
พ่อมา
มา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 
เฮ้ยระวังโดนดัก
ง่วง
ไปเปิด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 ยังเปิดตัวเปิดยัง
น้องไปกินด้วย
เปิดแล้ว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 
มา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 
นะ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
กินข้าวข้อสอบ
ไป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 
เอาบล็อกเอาบล็อกเอาไม่ทันออกไปก่อน